อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ กลับมาพบกับหมอหมีในรายการหมอหมีมีคำตอบ รายการที่จะมาตอบปัญหาสุขภาพสุดฮิตทุกๆเช้าวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำ3เคล็ดลับในการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุนะครับ เพื่อบำรุงหัวใจทำให้หัวใจแข็งแรงนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยนะครับ หลายคนมาคอมเมนต์หมอหมีนะครับว่าเวลาเราอายุเยอะขึ้นแล้วอย่างเงี้ยจะออกกำลังกายยังไงดีออกเท่าไหร่ดีนะครับเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะครับหัวใจแข็งแรง ดังนั้นวันนี้ก็จัดไปครับหมอหมีจะมาแนะนำนะครับ3เคล็ดลับดีๆในการที่จะออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุนะครับว่าควรออกเท่าไหร่ออกด้วยวิธีไหนดีเพื่อทำให้ร่างกายและก็หัวใจแข็งแรงนะครับ ผู้สูงอายุเป็นวัยที่ระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยเสื่อมสภาพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบหัวใจ ระบบทางเดินอาหาร ระบบไตต่างๆนะครับนอกจากเสื่อมทางกายแล้วเนี่ยผู้สูงอายุบางคนนะครับก็ยังมีปัญหาทางด้านจิตใจแล้วก็อารมณ์ด้วยนะครับส่งผลทำให้เกิดโรคต่างๆตามมานะครับไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันโลหิตสูงโรคหัวใจโรคไตต่างๆตามมาเยอะแยะมากมายนะครับการออกกำลังกายก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดโรคต่างๆตามมาและยังช่วยชะลอให้ร่างกายเสื่อมสภาพช้าลงด้วยนะครับนอกจากมีประโยชน์ทางด้านทางกายแล้วเนี่ยยังมีประโยชน์ทางด้านจิตใจด้วยนะครับ พอผู้สูงอายุออกกำลังกายเนี่ยก็จะช่วยให้คลายเครียดทำให้อารมณ์แล้วก็จิตใจดีขึ้นนะครับดังนั้นต้องบอกเลยครับว่าการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยสำคัญมากๆแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวครับแต่ผู้สูงอายุการออกกำลังกายก็มีข้อจำกัดหลายด้านด้วยกันนะครับดังนั้นหมอหมีเลยจะมาแนะนำครับ3เคล็ดลับนะครับในการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า3เคล็ดลับเนี่ยมีอะไรกันบ้างครับข้อที่1เลือกกิจกรรมหรือกีฬาที่จะออกกำลังกายนะครับข้อนี้ก็สำคัญมากๆสำหรับผู้สูงอายุนะครับควรจะเลือกกิจกรรมที่เหมาะสมกับตนเองในการออกกำลังกายนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกติเลยครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการเดินการว่ายน้ำหรือว่าจะเล่นกีฬาต่างๆเช่นเทนนิสตีแบดนะครับหรือฟุตบอลอันนี้ได้หมดเลยครับไม่ได้ห้ามอะไรแต่สำหรับผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวนะครับอย่างเช่นโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยครับต้องเลือกกิจกรรมที่ไม่ลงน้ำหนักที่เข่ามากนะครับเพราะว่าการที่ลงน้ำหนักที่เข่ามากก็จะทำให้เข่าเนี่ยปวดแล้วก็เสื่อมได้มากกว่าปกตินะครับกิจกรรมที่แนะนำสำหรับผู้สูงอายุที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเนี่ยแนะนำว่าก็จะมีกิจกรรม3อันหลักๆนะครับอันหนึ่งว่ายน้ำเดินแล้วก็ปั่นจักรยานนะครับสำหรับการว่ายน้ำเนี่ยก็จะดีนะครับมันก็จะลงน้ำหนักที่ เข่าเนี่ยน้อยที่สุดนะครับจะเป็นว่ายน้ำหรือว่าเดินในน้ำก็ได้นะครับก็จะส่งผลทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรง2คือใครที่ยังไม่เคยออกกำลังกายจะเริ่มจากการเดินก็ได้ครับอาจจะเดินในหมู่บ้านนะครับเดินในสวนสาธารณะหรือว่าเดินในลู่วิ่งในฟิตเนสก็ได้สำหรับผู้สูงอายุค่อยๆเดินนะครับนี่ก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง อันที่ 3 คือปั่นจักรยานแนะนำว่าควรจะปั่นจักรยานอยู่กับที่ครับปั่นจักรยานอยู่กับที่ก็จะช่วยถนอมเข่าได้ด้วยแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่เป็นโรคหัวใจนะครับแนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์ที่เป็นเจ้าของไข้ก่อนนะครับว่าออกกำลังกายแบบไหนบ้างเพราะต้องบอกว่าคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยมีข้อจำกัดต่างๆมากมายนะครับในการที่จะออกกำลังกายดังนั้นควรปรึกษาแพทย์เจ้าของไข้ก่อนครับต่อมาข้อที่ 2 ความหนักของการออกกำลังกายนะครับหลายคนก็ถามหมอนะครับว่าจะต้องออกกำลังกายมากขนาดไหนล่ะที่จะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงทำให้หัวใจแข็งแรงนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับผู้สูงอายุนะครับการออกกำลังกายที่มากเกินไปหรือว่าเหนื่อยเกินไปก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายนะครับดังนั้นแนะนำว่าให้ออกกำลังกายเหนื่อยปานกลางนะครับคำว่าเหนื่อยปานกลางคืออะไรล่ะคำว่าเหนื่อยปานกลางคือเหนื่อยแต่ยังพูดเป็นประโยคได้นะครับลองสังเกตดูว่าถ้าเวลาเราวิ่งวิ่ง100เมตรวิ่งเร็วๆหรือว่าวิ่ง400เมตรเร็วๆเนี่ยที่เราเหนื่อยมากๆหัวใจเต้นเร็วมากๆไม่สามารถพูดเป็นประโยคได้อาจจะพูดเป็นคำๆถูกต้องไหมครับอันนั้นคือเหนื่อยมากไปอันนั้นความหนักการออกกำลังกายมากเกินไปนะครับสำหรับผู้สูงอายุให้ออกกำลังกายให้รู้สึกเหนื่อยนะครับให้รู้สึกว่าหัวใจเริ่มเต้นเร็วขึ้นเลือดลมสูบฉีดมากขึ้นแต่ยังสามารถพูดเป็นประโยคได้นะครับนี่คือการออกกำลังกายปานกลางนะครับต้องบอกว่าแต่ละคนก็จะแตกต่างกันนะครับใครที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเนี่ยอาจจะเดินแค่10นาทีก็จะเริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วนะครับเริ่มพูดไม่เป็นประโยคแล้วสำหรับผู้สูงอายุบางคนที่แข็งแรงอาจจะเดินได้นานกว่าถึงจะเหนื่อยนะครับอันนี้ก็แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับแนะนำว่าให้ออกกำลังกายแค่ปานกลางเท่านั้นก็จะส่งผลดีต่อร่างกายแล้วก็หัวใจของเราครับต่อมาข้อที่ 3 ระยะเวลาในการออกกำลังกายข้อนี้ก็สำคัญเช่นกันนะครับใน 1 วันแนะนำว่าควรออกกำลังกายอย่างน้อย 30 นาทีนะครับและใน 1 สัปดาห์แนะนำว่าให้ออกกำลังกายอย่างน้อย 4-5 วันนะครับพูดง่ายๆก็คือ 1 วันเนี่ยออกกำลังกาย 30 นาทีนะครับใน 1 อาทิตย์ออกกำลังกาย 4-5 วันก็จะทำช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะครับซึ่งในตอนแรกๆเนี่ยแนะนำว่าใครที่ยังไม่เคยออกกำลังกายเลยอาจจะยังไม่ต้องถึง 30 นาทีก็ได้นะครับอาจจะเริ่มแค่ 10 นาทีเดินเบาๆที่บ้านก็ได้แล้วค่อยๆเพิ่มไปอาทิตย์นี้ 10 นาทีอาทิตย์หน้าต่อไป 20 นาทีอีกอาทิตย์หนึ่งค่อย 30 นาทีค่อยๆเพิ่มไปนะครับและใน 1 อาทิตย์เนี่ยก็เลือกมาครับอาจจะ 4 วันหรือ 5 วันก็พอวันเว้นวันก็ยังได้เลยครับ ไม่ต้องทุกวันก็ได้นะครับอย่างน้อยก็คือให้ได้ 4-5 วันก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะครับและนี่คือ 3 เคล็ดลับนะครับในการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุนะครับเพื่อบำรุงหัวใจทำให้หัวใจแข็งแรงนะครับลองไปทำกันดูครับการออกกำลังกายเนี่ยมีประโยชน์มากๆนอกจากทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วยังทำให้จิตใจแล้วก็อารมณ์ของผู้สูงอายุเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาฟังหมอหมีเป็นคลิปแรกแล้วสงสัยนะครับว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เราจะเป็นโรคหัวใจหมอหมีเคยพูดเอาไว้แล้วครับนะครับมี 7 สัญญาณเตือนนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณเป็นโรคหัวใจแล้วเดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับลองคลิกไปฟังกันดูครับแล้วก็สังเกตอาการตนเองเนี่ยว่าตนเองเนี่ยมีอาการของโรคหัวใจหรือเปล่านะครับถ้ามีอาการเหล่านี้ให้รีบไปพบแพทย์นะครับ นอกจากนี้หมอหมียังเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องการวัดความดันนะครับนี่สำคัญมากๆสำหรับผู้สูงอายุนะครับ บางคนเป็นโรคความดันโรคไขมันต่างๆนะครับ แต่ยังเชื่อว่าบางทีบางคนเนี่ยยังวัดความดันที่บ้านยังผิดวิธีอยู่ไม่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นหมอหมีก็เลยสอนเอาไว้แล้วครับ วิธีการวัดความดันที่บ้านด้วยตนเองนะครับ แล้วก็จะได้จดเอาไว้ว่าเราความดันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนเช่นกันนะครับ ลองคลิกไปฟังกันดูครับ จะได้รู้ว่าเอ๊ะวัดความดันโลหิตยังไงที่บ้านให้ถูกต้องนะครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัส แล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับ ในรายการหมอหมีมีคำตอบนะครับ แล้วเรามาเจอกันครับ บ๊ายบาย